ครับผมตอนที่ long term tactical call ไปเนี่ยที่เราบอกว่าให้โฟกัสที่ตลาดนี้นะ ถึงขั้นที่ว่าเราคุยพิจารณากันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะเอาเข้าตัวพอร์ตโมเดลนั่นก็คือกองนี้ครับชื่อ KFHJAPAND นะครับหรือว่ากองของทางกรุงศรีซึ่งมี Master Fund ที่ชื่อว่า JP Morgan Japan Yen Fund นะครับกองนี้นี่ลงทุนในอะไรกองทุนนี้เนี่ยล้อดัชนีที่เขาดูนะก็คือเป็นดัชนี TOPIX ก็คือสามารถ JP Morgan เนี่ยสามารถลงได้ทั้งหุ้นตัวขนาดกลางและขนาดเล็กลงมานะครับ ข้อดีของญี่ปุ่นยาวๆคือโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้ พอมันผู้สูงอายุของเขามากขึ้นเนี่ยการเร่งตัวเข้าสู่เทคโนโลยีของญี่ปุ่นเนี่ยผู้ประกอบการเขาปรับตัวได้เร็วกว่าเพราะว่า คือเขาโดนความท้าทายที่สูงกว่าเพราะแรงงานมันกำลังจะหายไปนะครับกับกระแสการท่องเที่ยวเขามีความคาดหวังว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเปิดเมืองมาเขาบอกว่า Final Destination นะจุดหมายปลายทางที่นักลงทุนนักท่องเที่ยวทั้งโลกเนี่ยอยากไปเลยก็คือญี่ปุ่น อย่างภรรยาผมนี่ก็เช่นเดียวกันคือถ้าเปิดระบินได้เมื่อไหร่นะ ไปที่แรกที่เขาอยากไปก็คือญี่ปุ่นก็เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะ อันนี้กอง JP Morgan ข้อดีคือผู้จัดการกองทุนเนี่ยอยู่กับกองมานานประสบการณ์เนี่ย50 ปีฮะทีมนักวิเคราะห์เชี่ยวชาญแต่ไปประจำอยู่แต่ละ sector แต่ละอุตสาหกรรมเลย แล้วก็อนาคตก็คือกองเนี้ยก็คือไปลงทุนในหุ้น Mid Small Cap เพราะฉะนั้นก็จะได้หุ้นกลุ่มพวก Tech ได้หุ้นกลุ่มที่แบบว่าได้เป็น New Economy ของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ไส้ในพอร์ตด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เป็นจุดแข็งของกองนี้ของ JP Morgan กองนี้ก็คือว่าเป็น Active Management ครับสร้างผลตอบแทนเชิงรุกคืออยากจะได้ผลตอบแทนชนะดัชนีซึ่งที่ผ่านมาทำได้ดี คราวนี้มองเป็นธีมครับหน้าต่อไปครับธีมการลงทุนที่ JP Morgan เขามองอะไรบ้าง ก็ เขามองที่ มองหลาย sector ครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาลงสัดส่วนที่ 30 37% พวก e-commerce cashless payment นะครับแล้วก็มี online advertisement แล้วก็มีพวก cloud ของพวก infrastructure ที่เป็น online infrastructure พวกนี้รวมกันนะทั้งหมด3 sub sector นี้อยู่ในอินเทอร์เน็ตประมาณ 37% รองลงมา 16% ก็คือพวก Japan brand ก็คือขายความเป็นแบรนด์ที่เป็น global brand พวก gaming พวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเด็ก ที่เกี่ยวกับพวกจักรยานอะไรพวกนี้อุปกรณ์จักรยานอะไรพวกนี้พวกคุณภาพของทางญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับอีก 20% ก็คือเป็นพวก autonomous vehicle EV หรือพวก robotic แล้วก็มีพวกไอ้ renewable energy green energy นะอยู่ในระดับ 10% healthcare ก็ไปทางด้าน health tech นะ medical equipment online medical portal พวกนี้ก็ ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นผู้นำของโลกด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ human resource service ครับเพื่อที่จะแบบว่าไอ้ตัว aging population ที่กำลังจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการใช้งานทางด้านแพลตฟอร์มพวกนี้ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเห็นว่าแสดงให้เห็นว่า JP Morgan เนี่ย universe ของเขากระจายแล้วหา หุ้นที่อยู่ใน sector ที่ได้ประโยชน์ในระยะยาวนะครับ ไปดูต่อครับ อย่างที่บอกไปว่าเขาเน้นสามารถจะลงมาลงทุนในหุ้นขนาดกลางลงมาได้นะ พอ ลงมาได้เนี่ยก็แปลว่าหุ้นบางตัวอาจจะแบบว่าPE อาจจะแพงหน่อย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวยอดขายหรือ growth ของ sales เนี่ยกับ growth ของ earning เนี่ยอาจจะสูง เพราะนั้นก็ยอมให้ PE เนี่ยแพงได้นิดหนึ่งนะครับ ROE ของพอร์ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12% 5 year expected growth ก็คืออัตราผลตอบแทนคาดหวังของกำไรนะอยู่ที่ปีละ 12%เมื่อเทียบกับ benchmark อย่าง TOPIX อยู่ที่ 6%ก็แปลว่าโหมากกว่าประมาณครึ่งหนึ่งทีเดียว ใน TOPIX เนี่ยมีดัชนีหุ้นมีในดัชนีตัวนี้มีหุ้นอยู่ประมาณ 2,137 ตัว กองนี้ลงทุนแค่ 56 ตัวครับ เป็น High Conviction นะครับ Active Share เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80%อันนี้คือลักษณะของตัวกอง JP กองนี้นะฮะ ไปดูต่อครับว่าแล้วอยู่ในไอ sector อะไรเยอะสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ใน Service Sector อยู่ที่มากกว่า benchmark ประมาณ 13%สัดส่วนอยู่ที่ 18% Precision Instrument อยู่ที่ 8% IT กับ Communication อยู่ที่ 14%นะครับ แล้วก็ Retail Trade อยู่ที่ประมาณ 9%นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าสัดส่วนถ้าบวกกันนะ 18 บวก 8 บวก 14 บวก 9 บวก 5 สัดส่วนก็คือเกินกว่า 13 14 15 10%อยู่ในพวก New Economy ที่เกิดขึ้นที่อยู่ในญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ ไปดูต่อครับ Past Performance ย้อนหลังครับ Past Performance ย้อนหลังของตัว JP Morgan เมื่อเทียบกับ Topix แล้วห่างกันแบบค่อนข้างชัดเจนโดยเฉพาะหลังโควิดที่ผ่านมา เลยเป็นที่มาครับว่าเราซื้อกองนี้เราไม่ได้ซื้อแค่เฉพาะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเท่านั้น มันจะมีความคล้ายๆกับซื้อโอกาสที่ บริษัทของญี่ปุ่นเนี่ยจะออกมาสร้างยอดขายได้ข้างนอกญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ หน้าต่อไปก็จะเห็นว่า ถ้าดูเป็นตัว total return นะครับ ย้อนหลังตั้งแต่ปี 2016 เนี่ย กองนี้เนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 17 77%เทียบกับ Topix เนี่ยอยู่ในระดับที่ประมาณ 48%ห่างกันถึงประมาณ 28% annualized return ของกองนี้อยู่ที่ประมาณ 12%ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะฮะ ข้อมูลล่าสุดครับ JP Morgan ที่ผมบอกไว้ตอนต้นชั่วโมงนะว่าเฮ้ย เรามีการไปรวบรวมมานะดูนะ คือ JP Morgan บอกว่า New LDP Leader คนเนี้ย ถ้านโยบายที่ JP Morgan คิดว่าคาดการณ์ว่าจะเข้ามาจะมีการกระตุ้นนะก็คือ 1 คือน่าจะมีการลดภาษี แล้วก็จะมีการเพิ่มไอ้ตัวก่อหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเพื่อกระตุ้นลงทุนในโครงสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานพวก New Infrastructure รวมถึงพวก Public Health เนี่ยเขาก็คิดว่าจะมีตั้งวงเงินขึ้นมาเพื่อรองรับเรื่องนี้ เพราะจริง ๆ แล้วหลังโควิดมาเนี่ย ญี่ปุ่นก็ซีเรียสเรื่องนี้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน JP Morgan คาดว่า upside ของหุ้นญี่ปุ่น จากที่เขาออก paper มาเมื่อวันจันทร์นะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า upside มีอยู่ที่ประมาณสักประมาณ 8%ครับของตัวดัชนี TOPIX ซึ่งถ้าวันนี้นะตอนนี้มาดูที่หน้าจอผม ตอนนี้นิเคอิลบมาประมาณ 2.7% ถ้าบวก 8 ก็คือเพราะว่าเขาบอกว่าราคาปิดเมื่อวันศุกร์เนี่ยมี upside ประมาณ 8% ถ้าตอนนี้เราซื้อวันนี้ก็คือแปลว่า upside จะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 10% เพราะว่าตลาดมันร่วงอยู่นะตอนนี้ แต่อย่างที่บอก แต่จะไปบอกว่าโอ้ เจ Goldman Sachs บอกว่า upside ต้อง แบบว่า upside เยอะอย่างนี้ก็ซื้อตามการคาดการณ์เลย ก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งที่แม่นและที่ไม่แม่นเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเขาดูที่ valuation และความสมเหตุสมผล แต่ตลาดบางทีก็ ไม่ได้ใช้เหตุผลเป็นหลัก อย่างช่วงนี้ที่ตลาด ปรับฐานลงมาเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีความกลัวที่ทำให้นักลงทุนมีการเทขายตลาดหุ้นญี่ปุ่นออกมาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้ากลายเป็นเทคนิคเนี่ย ผมคิดว่าต้องขอรอหน่อย แต่ใครไม่มีญี่ปุ่นแล้วแบบว่าคิดง้างจะเข้าอยู่แล้วเนี่ย นี่คือจุดที่น่าสนใจสำหรับดัชนี TOPIX นะ เพราะว่าทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแล้ว ใครที่สนใจนะครับ กองทุน KFHJAPAND สามารถซื้อได้ผ่านแพลตฟอร์ม FINNOMENA แล้วนะครับ ก็มาลงทุนกันได้เลยนะครับ